สวัสดีครับมื้อนี้ผมกะสิพามาเบิ่ง มะม่วงแผ่นนะครับ ที่ทำมาจากมะม่วงสุกนะครับ ที่ สุกตามฤดูกาลนะครับ เราก็เอามะม่วงนั้นครับมะม่วงสุกนั้นมากวนนะครับ มากวน มากวนเสร็จแล้วเราก็เอามาตากนะครับ โดยมะม่วงแผ่นของคุณยายนี้จะไม่ผสมน้ำตาลนะครับ ไม่ผสมน้ำตาล เพราะว่าจะหวานแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้ตากตากไว้กินเองนะครับ ผม ตากไว้ ตอนนี้ก็ได้สามแดดแล้วครับ สามแดดแล้วนะครับ เป็นมะม่วงแผ่นนะครับ ก็ภาชนะก็เป็นถาดแล้วก็จานของเรานี่แหละครับ มะม่วงก็เก็บที่ต้นนะครับ ที่ต้นที่เราปลูกไว้อยู่ในนานี่แหละครับ เป็นมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านนะครับ มะม่วงแก้วนะครับ มะม่วงแก้วจะมีรสชาติหวานหอมนะครับ เวลาเรามาทำเป็นมะม่วงกวนหรือมะม่วงแผ่นแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูดูใกล้ๆนะครับ มะม่วงแผ่นหรือมะม่วงกวนนะครับ อร่อยหวานหอมครับ มะม่วงจากธรรมชาติ